วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายธวัช แซ่ห้ำ ผอ.สพป.นราธิวาสเขต สอง พร้อมด้วยนายสุพจน์ มณีรัตนโชติ รองผอ.สพป.นราธิวาสเขต สอง นำคณะผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียนของโรงเรียนในสังกัด และคณะศึกษานิเทศ รวมถึงเจ้าหน้าที่ในกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ร่วมพิธีเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคใต้ ครั้งที่ หกสิบห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ภายใต้คำขวัญที่ว่า เด็กใต้ก้าวหน้า ล้ำค่าความคิด ชีวิตวิถีไทย ก้าวไกลสู่สากล โดยมีนายพยมชินวงศ์ รองเลขาธิการกพฐ มาเป็นประธานเปิดงาน และมีนายปราโมทส่งสิงห์ ผอ.สพป.สงขลาเขตหนึ่ง จึงรับมอบหมายจากสพฐ ให้เป็นเจ้าภาพจัดงานในครั้งนี้ ทั้งนี้ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนจัดให้มีขึ้นครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า หรือเมื่อ หนึ่งร้อยสาม ปีที่ผ่านมา ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ทรงริเริ่มจัดให้มีขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นการแนะนำชักจูงให้เด็กนักเรียนทั้งชายและหญิง ได้เอาใจใส่ ฝึกหัดงานศิลปหัตถกรรม สามารถที่จะเลี้ยงอาชีพของตนเองได้ สำหรับการจัดงานในทุกๆปีนั้น สพฐ ได้ยึดมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธาน ให้เป็นกลไกในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนอย่างเป็นระบบ ทั้งด้านบริหารจัดการ การพัฒนาบุคลากร และการพัฒนาการเรียนการสอนอย่างมีเป้าหมาย นักเรียนรวมถึงครูอาจารย์ ก็ได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างรอบด้าน มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ สามารถที่จะสร้างงาน สร้างรายได้ ในการเลี้ยงชีพให้แก่ตนเองและครอบครัว อีกทั้งยังมุ่งมั่นในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ผู้มีผลงานดีเด่น จากการแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษา สู่ระดับชาติ ในมาตรฐานระดับสากล ตลอดจนเผยแพร่ นวัตกรรมการเรียนการสอน พร้อมจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ทักษะ และการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้มีโอกาสนำความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มาเผยแพร่ให้สาธารณชนได้รับรู้ โดยในงานจะจัดให้มีขึ้นจำนวน สาม วันคือ ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีสถานที่แข่งขันทักษะทางวิชาการตามสถานศึกษาในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ และอำเภอเมืองสงขลาจำนวน สิบหก แห่ง สำหรับการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคใต้ครั้งต่อไป ซึ่งเป็นครั้งที่ หกสิบหก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้กำหนดจัดขึ้นที่จังหวัดระนอง